ข้าขอตั้งปณิธานสานต่อ พระผู้เกิดก่อกิจการลูกเสือไทย พระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาชาติไทย
มูลนิธิต่อต้านการทุจริตได้จัดฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดนครนายกนั้น โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ได้คัดเลือกบุคลากรเข้าร่วมการอบรมตามโครงการดังกล่าวเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้กับครู ผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนลูกเสือได้มีศักยภาพและความพร้อมในการนำหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดไปใช้ในการเรียนการสอนวิชาลูกเสือเนตรนารีในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล รวมทั้งเป็นการพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้ครอบคลุมทั่วประเทศและร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ได้นำความรู้มาขยายผลให้กับบุคลากรทางการลูกเสือในสถานศึกษา ตลอดจนลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด โดยมีการบูรณาการเข้ากับหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด ภายใต้โครงการลูกเสือสกจช่อสะอาดไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือช่อสะอาดมีจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี เพื่อให้ลูกเสือช่อสะอาดมีวินัยต่อตนเองและผู้อื่น และเพื่อให้ลูกเสือช่อสะอาดมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น จากการดำเนินโครงการลูกเสือสกจช่อสะอาดไม่ทนต่อการทุจริตของลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมีข้อค้นพบดังนี้ กิจกรรมสร้างวินัยมีผลการประเมินสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่หก มีองค์ประกอบย่อยที่มีผลการประเมินสูงสุดร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามแปด คือกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ รองลงมากิจกรรมสร้างความรับผิดชอบมีผลการประเมินอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกห้า มีองค์ประกอบย่อยที่มีผลการประเมินสูงสุดร้อยละ เก้าสิบ สี่จุดสี่ห้า คือกิจกรรมสร้างความรับผิดชอบโดยการเข้าร่วมกิจกรรมตามสถานศึกษากำหนดและกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดีมีผลการประเมินอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกเจ็ด มีองค์ประกอบย่อยที่มีผลการประเมินสูงสุดร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามแปด คือการไม่ลอกการบ้าน สรุปผลการดำเนินโครงการ จากการดำเนินโครงการลูกเสือ สกจ ช่อสะอาดไม่ทนต่อการทุจริต พบว่าองค์ประกอบย่อยของการเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ การสร้างความรับผิดชอบโดยการเข้าร่วมกิจกรรมตามสถานศึกษากำหนด และการไม่ลอกการบ้าน เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญที่จะนำไปสร้างกิจกรรม สร้างจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดี สร้างวินัย และสร้างความรับผิดชอบ ของลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นอย่างดี ในการนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริต และเสริมสร้างทัศนคติค่านิยมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต โดยให้ความสำคัญกับการศึกษา อบรม ให้ความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง การสร้างนิสัย การประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของคุณธรรม เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น จึงได้มอบธงลูกเสือช่อสะอาดให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จิรประวัตินครสวรรค์ แปด ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ช่อสะอาดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชิ้น ให้กับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ที่ผ่านกิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ช่อสะอาด และให้ทางโรงเรียนจัดทำป้าย สถานศึกษาลูกเสือช่อสะอาด ร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติสืบต่อไป